สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้อง มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาป่า น้ำยาป่ามากินนะ มาสู่พี่น้องครับผม เนี่ย เฮาก็มีไอ้นี่ ใส่ไปเลยครับ ผักบุ้งนะฮะ ผักบุ้ง ผักกินกับก็มีส้มผักเด้อพี่น้องเด้อ ส้มผักแล้วก็สลัดครับผม ใส่ไปเลยหน่อย บุ้งนะ โรยไปเลย ส้มผักเขาครับ ซื้อนำพี่เพิ่นครับผม มาครับมา แซ่บนำกันคือเก่า มีกระเทียมดองไอ้หกหัว อูดเบิดแล้วพี่น้อง มีผักบุ้งก็เลยใส่ผักบุ้งครับ เนี่ยมันน่ะ บ่ได้ลงตลาดพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็เลือดเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะ จะแซ่บบ่ ขออนุญาตคนก่อนนะจ๊ะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ่องกง ร้อนนะฮะ มีลูกโดดด้วย กระเทียมกรอบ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  มาครับ คำใหญ่ๆ ว้าว เส้นข้าวปุ้น ต้มเอาครับผม ไปฮะ ต้องไปกินน้ำมันพายกรอกแล้วพี่น้องเอ้ย เลือดตอนนี้ ส้มผักเนาะ ส้มผักเอามากินกับขนมจีน กระเทียมโทน แซ่บนะครับ ลูกชิ้นปลาก็หั่นคือลูกเต๋า ง่ายๆ กินง่ายพี่น้อง ผมไปน้าละครับ ส้มผักไอ้กะหล่ำกับไอ้ต้นหอมครับ กระเทียม โอ้ กระเทียม ใบมะกรูดก็ใส่เป็นใบนะครับ ต้มผักกับขนมจีนเข้ากันนิดนึง เลือดใส่หลายคน ครับ เน้นตอนต้องซดน้ำมือ แซ่บมาก ใส่ทั้งมือทั้งส้อม มื้อนี้บ่ค่อยผักสด แซ่บเลือดหลาย กินง่ายอยู่ง่าย น้ำมันพายก็ออก เต็มไปแล้วพี่น้อง ยังแต่เลือดกับลูกชิ้น เล็งแต่เส้น อิ่มพอดี โอเคครับพี่น้อง บ่ทันบอกอิ่มนะครับผม เหมือนเดิมครับ กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพแบบใด หรือว่ากินบ่สุภาพก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ บ๊ายบายครับ Love you.